ตอนแพะกับลูกแกะและหมาป่า ณ ทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ที่อุดมสมบูรณ์ ฝูงแกะและแพะกำลังเล็มหญ้าในยามเช้า
เอ๊ะ นั่นมันลูกแกะนี่ แต่ทำไมมาอยู่กับฝูงแพะได้ล่ะเนี่ย สงสัยจริง เป็นลูกแกะ แต่ทำไมมาอยู่กับฝูงแพะ นี่นี่เจ้าลูกแกะ ข้าขอถามอะไรเจ้าหน่อยสิ
ท่านจะมาหลอกชวนคุยแล้วจะจับฉันกินใช่ไหม
เอ้ย รู้ได้ไงอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ข้าแค่อยากจะรู้ว่าเจ้าน่ะ รู้ตัวหรือเปล่าว่าตัวเองอ่ะเป็นแกะ และทำไมมาอยู่กับฝูงแพะได้ล่ะ นั่นไงฝูงแกะ ทำไมไม่ไปหาแม่ที่แท้จริงของเจ้าล่ะ
ฉันไม่ไปหรอก ถึงแม้ว่าแม่แกะจะให้กำเนิดฉัน แต่แม่แพะก็เป็นผู้เลี้ยงและดูแลตั้งแต่เล็ก ด้วยเหตุนี้ท่านจึงน่าจะเป็นแม่ที่แท้จริงของข้ามากกว่า
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความกตัญญูย่อมเกิดขึ้นเพราะได้รับการเลี้ยงดูเอาใจใส่
ตอน ชายพเนจรอกตัญญู
เฮ้อ ไกลก็ไกล ทำไมมันร้อนขนาดนี้
นั่นสิดิน เมื่อไหร่จะถึงก็ไม่รู้เนาะ
ชายสองคนที่เป็นเพื่อนรักกันได้ออกเดินทางพเนจรไปเรื่อยๆ แต่แสงแดดในตอนเที่ยงทำให้ชายทั้งสองรู้สึกเหน็ดเหนื่อยเป็นอย่างมาก
นี่ดิน แดดมันร้อนมากเลยนะ
นั่นสิดัง เหนื่อยจนจะเป็นลมอยู่แล้ว
ทางโน้นดิน ดินเราไปพักกันใต้ต้นไม้นั่นดีกว่า
อืม ตรงนี้ค่อยสบายหน่อย
ชายทั้งสองได้นั่งหลบพักใต้ร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ แต่ชายคนหนึ่งได้กล่าวขึ้นว่า
ต้นไม้นี้ไร้ค่าจริงๆ ไม่มีผลให้เรากินสักนิด ว่าไหม
จริงด้วย ไม้พุ่มนี้ช่างไร้ประโยชน์เสียจริง น่าจะตัดไปทำฟืน
ทั้งที่ชายทั้งสองได้ใช้ประโยชน์จากร่มเงาของต้นไม้นี้ แต่กลับได้กล่าวว่ามันไม่มีประโยชน์ไร้ค่า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนโง่และคนชั่วมักเป็นคนไม่เห็นคุณค่าและไม่รู้จักความกตัญญู
ตอน แพะป่ากับพุ่มไม้ แพะป่าตัวหนึ่งหนีการตามล่าของนายพรานที่จะจับมันไปบูชายัญ
เฮ้ย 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 เหนื่อยจริงๆเลย แถวนี้พอจะมีที่ให้หลบไหมนะ เฮ้ย เฮ้ย หึ แอบหลังพุ่มไม้ต้นนั้นดีกว่า
แพะป่าหลบซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้หนา ซึ่งกำลังแตกใบอ่อนเขียวครึ้ม ใช้เป็นที่กำบังได้อย่างมิดชิด
เฮ้ย รอดไปที คิดว่าจะตายซะแล้ว อ่า หิวจังเลย กินยอดพุ่มไม้นี้ดีกว่า ยอดพุ่มไม้นี้อร่อยจริงๆเลย
อ้าว อยู่นี่นี่เองเหรอเนี่ยเจ้าแพะ เสร็จข้าแน่
แพะน้อยไม่ทันระวังตัวด้วยความหิว จึงกินยอดไม้ที่ช่วยบดบัง ทำให้นายพรานเห็นแพะอย่างชัดเจน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่ไม่รู้จักบุญคุณของผู้อื่น ย่อมได้รับการลงโทษเสมอ ตอนเม่นกับงู เม่นตัวหนึ่งไม่มีที่อยู่อาศัย ออกพเนจรหาที่อยู่ มันไปขออยู่กับสัตว์ตัวอื่น แต่ก็กลับได้รับการปฏิเสธ
ฮึ
ไม่มีใครช่วยฉันเลย เหนื่อยก็เหนื่อย เดินมาก็ไกลแสนไกล เอ๊ะ นั่นไงพี่งู พี่งู พี่งู หยุดก่อน หยุดก่อน
มีอะไรเหรอจ๊ะเจ้าเม่น
พี่งู ฉันขออาศัยอยู่กับพี่งูได้ไหม ฉันไม่มีที่อยู่เลย ฉันอ่อนแรงเหลือเกิน พี่งูเอ๋ย
ได้ งั้นเจ้าเข้าไปข้างในก่อน
ขอบใจมากนะพี่งู
ไม่เป็นไรหรอกจ้า โอ๊ย นี่มันอะไรกัน หนามของเจ้าเม่นนี่ นี่เจ้าเม่นเจ้าช่วยย้ายออกไปเถอะ ข้าลำบากมากเพราะหนามของเจ้า และเจ้ามาอยู่กับข้าก็เป็นอาทิตย์แล้วนะ
แต่ฉันก็อยู่ที่นี่ก็สบายดีนี่ ทำไมต้องย้ายไปที่อื่นล่ะ หากพี่งูลำบากมากนะก็ย้ายไปที่อื่นเองสิ
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนพาลเห็นแก่ตัว มักไม่รู้จักสำนึกบุญคุณ และไม่เคยคำนึงถึงความเดือดร้อนของผู้อื่นตอนราชสีห์กับหนู ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง ใต้ต้นไม้สิงโตเจ้าป่ากำลังหลับใหลอยู่อย่างสบายใจ
ลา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 อุ๊ย อะไรนิ่มๆ
โอ้ย ใครกันบังอาจมาเหยียบหางข้า
เฮ้ ข้าไม่ได้เจตนานะท่าน
ทำข้าตื่นเธอยังบอกไม่เจตนาอีกเหรอ
ท่านผู้เป็นราชาแห่งสัตว์ป่าทั้งปวง โปรดไว้ชีวิตหนูตัวเล็กๆอย่างข้าสักครั้งด้วยเถิด
ไม่มีทาง เจ้าจะหนีไปไหนเจ้าหนู
ข้ายังมีลูกน้อยที่ต้องดูแล ปล่อยข้าไปเถิดท่าน
ด้วยความที่ราชสีห์ไม่อยากรังแกผู้ที่อ่อนแอกว่า จึงยอมปล่อยหนูไป
ก็ได้ข้าจะปล่อยเจ้าไปแต่เจ้าอย่ามารบกวนการนอนของข้าอีกล่ะ
ขอบคุณท่าน บุญคุณครั้งนี้ข้าจะไม่ลืม
วันรุ่งขึ้น ราชสีห์ออกเดินสำรวจป่าตามปกติ แต่ทันใดนั้น มันเดินพลาดท่าไปติดบ่วงของนายพรานเข้า
ตายละกับดักนายพรานนี่นา วันนี้โชคร้ายจริงๆเลย ติดกับดักนายพรานได้ซะนี่
ลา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  เอ๊ะ นั่นเสียงของท่านสิงโตนี่นา
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ข้าจะช่วยท่านเองท่านสิงโต
ขอบใจเจ้ามากนะเจ้าหนูที่ได้ช่วยชีวิตข้าไว้ถ้าข้าไม่ได้เจ้าข้าต้องตายแน่เลย
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่เคยช่วยเหลือเรา เราย่อมไม่ลืมตอบแทน ตอนชาวนากับงูเห่า
อุ้ย ทำไมมันหนาวได้ขนาดนี้เนี่ย ต้องรีบกลับบ้านซะแล้ว เฮ้ย อุ้ย เจ็บ เดินสะดุดอะไรเนี่ย ไอ้ก้อนหินบ้า เดี๋ยวเถอะ งู ทำไงดีเนี่ย เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ แน่นิ่ง ตัวเย็นเจียบเลย โถ ทำไมน่าสงสารขนาดนี้ คงจะหนาวมากสินะ ฉันจะกอดเจ้าไว้เอง จะได้อุ่นๆ
แต่ทว่าทันใดนั้น เมื่องูได้ตื่นขึ้นมา ก็ฉกเข้าที่มือของชาวนาอย่างจัง
อะ เจ้างู นี่เจ้าฉกข้าทำไมเนี่ย ข้าช่วยชีวิตเจ้าไว้นะ เฮ้อ เราไม่น่าเลย ทำคุณบูชาโทษแท้ๆ
จากนั้นชาวนาก็ได้สิ้นใจ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนพาลย่อมไม่รู้จักผลบุญของผู้อื่น ตอนกวางป่ากับพวงองุ่น ณ ป่าอันเขียวชอุ่มแห่งหนึ่ง สัตว์ต่างๆพากันออกมาหากิน โดยเฉพาะกลุ่มกวางป่าฝูงใหญ่ฝูงหนึ่ง ต่างพากันแทะเล็มต้นไม้ใบหญ้ากันอย่างเอร็ดอร่อย
อืม ตัวนั้นแหละ เจ้ากวางตัวผู้ที่เขาของมันสวยๆนั่นไง ข้าจะเอาเขาของมันมาประดับบ้าน ฮ่า
นั่นเสียงอะไรน่ะ พวกเราหนีเร็วในพานมา
ยิงสิ ยิงสิ โธ่โว้ย หนีไปจนได้
ไปไปตามมันมา
จะทำยังไงดี
นั่นมันวิ่งหนีไปทางนั้นแล้ว
ทำไงดีทำไงดีอ่ะ นั่น มีโพรงที่ต้นองุ่นด้วย พี่องุ่นฉันขอเข้าไปหลบอยู่ในนั้นก่อนนะ
ได้สิ พวกเราช่วยกันแผ่ขยายกิ่งก้านบังเจ้ากวางน้อยนี้หน่อยสิ
เกือบไปแล้ว จะรอดไหมเรา
มันหนีไปไหนเนี่ย ไวจริงๆเลย
ฮ่า โล่งอกไป เหนื่อยก็เหนื่อยหิวก็หิว อ่ะนี่องุ่นนี่ กินละกันนะ
เจ้ากินเราทำไมเจ้ากวาง ข้าได้ช่วยเหลือเจ้าไว้นะ
หยุด พูดมาก ข้าหิววิ่งมานานข้าเหนื่อย
นั่นเสียงอะไรอ่ะ
แกเสร็จฉันแน่ นึกว่าจะหลบฉันได้เหรอเจ้ากวางป่า
ฮ่า ในที่สุดก็จับมันได้ ฮ่า
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนไม่รู้บุญคุณมักประสบความหายนะ
ตอนมดกตัญญู วันหนึ่งในฤดูร้อนที่ร้อนมาก ต้นไม้และใบหญ้าต่างพากันแห้งเฉา ดินแตกระแหงไปทั่ว
โอ๊ยร้อน มาร้อนอะไรอย่างนี้ เอ๊ะ นั่น เสียงน้ำนี่
มดน้อยเดินตามเสียงไปจนถึงลำธาร
เย้ ฉันได้กินน้ำแล้ว
แต่ทันใดนั้นก็เกิดลื่นจากกิ่งไม้
ว้าย ช่วยฉันด้วย ฉันตกน้ำ ช่วยช่วยด้วย ฉันว่ายน้ำไม่เป็น
ในขณะเดียวกันก็มีนกบินผ่านมาพอดี
ลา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  วันนี้อากาศดีจังเลย
Help me ช่วยฉันด้วย
อะเป็นเสียงอะไรอะ อุ้ยนั่นมันมดตกน้ำนี่
ด้วยความสงสารนกจึงใช้ปากคาบกิ่งไม้เล็กๆไปช่วย
เจ้ามดเจ้ามดรอเดี๋ยวนะฉันกำลังจะไปช่วยแกแล้ว
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย
จับกิ่งไม้ไว้เร็วๆเข้า
ฮ่า รอดแล้วเรา ขอบใจท่านมากนะ ไว้สักวันข้าจะตอบแทนท่านแน่ๆ
ฮ่างั้นก็ได้นะฉันจะรอวันนั้นวันที่เจ้าจะตอบแทนข้า
หลายวันต่อมา มดน้อยกำลังขนอาหารเพื่อเก็บไว้ในยามฤดูหนาว แต่แล้วมันก็เหลือบไปเห็นนายพรานเข้า
เอ๊ะ นายพรานคนนั้นกำลังทำอะไรน่ะ
มดเหลือบขึ้นไปจนสุดปลายลูกธนู
อะ ทำยังไงดี ทำยังไงดีที่เรากำลังตกอยู่ในอันตราย ไม่ได้การละ ต้องช่วย อืม เอาอย่างนี้แล้วกัน ตรงไหนดี ตรงนี้กำลังเหมาะ
โอ๊ย อะไรกัดเนี่ยเจ็บชะมัดเลย
ด้วยความเจ็บปวดนายพรานจึงยิงไม่โดนนกจึงรอดพ้นจากความตาย
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ใดที่เคยให้ความช่วยเหลือเรา เราก็ควรแสดงความกตัญญูด้วยการตอบแทนคุณ